มาแล้วครับขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ เมื่อกี้นี้ขบวน 254 นะครับ วิ่งมาจากทาง 1 ทางด้านขวามือนะครับ เข้าทางที่ 2 ตอนนี้จะออกจากทาง 2 นะครับ เพื่อเข้าทางที่ 3 นะครับ ก่อนที่จะเข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ มาแล้วครับขบวน 254 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom 4305 นะครับ กำลังเข้าจอดสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวน 254 นะครับ ต้นทาง หลังสวนนะครับ ไปทางธนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ